สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จัดส่งให้รอบวันจันทร์นะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะคะ จัดส่งรอบวันจันทร์ที่วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ส่งวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ปนเขาหยุดนะจ๊ะ ปิดทำการ เบื้องหลังวิ่งส่ง แต่เบื้องหน้าไม่รับของเพิ่ม <laughs> นะคะ ก็ถ่ายคลิปลงไว้วันเสาร์ ลูกค้าดูแล้ว ถูกใจเซตไหนนะคะ วันนี้เป็นไม้เซตนะคะ วันเสาร์มาเจอกันเป็นไม้เซตเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้ที่เซตละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ ส่งให้ฟรี โปรโมชั่นส่งฟรี แล้วก็มีปลายทางให้ด้วยนะคะ รับกี่เซตก็ได้ ลูกค้า หนึ่ง เซตก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ สอง เซต สามร้อย รับ สาม เซตก็ สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือเซตละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ รับกี่เซตก็แจ้งแม่ค้าเลย วันนี้คัดมาให้ทั้งหมด สิบห้า เซตด้วยกันนะคะ ได้หน้าไม้ตามในคลิปเลย แต่ถ้าบังเอิญว่า อ่า ในคลิปหมดไปแล้ว สิบห้า เซต แต่มีลูกค้ายังอยากได้โปรโมชั่นนี้อยู่ก็แจ้งความประสงค์กับแม่ค้าได้ เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้ ก็คือลูก ลูกค้าเลือกไม่ได้ แต่แม่ค้าจะจัดให้โดยที่มีไม้ด่างไม้ป้ายติดไปให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวได้ไม้ไม่สวยนะคะ ถ้าใครชอบแบบลุ้นๆสุ่มๆอย่างเงี้ยมาได้เลย แจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ บางทีบางท่านไม่ทันจริงๆ แบบโอ้ยแม่มาดูไม่ทัน ติดธุระอยากได้โปรนี้บ้างนะคะ อยากได้โปรนี้บ้างเดี๋ยวจัดให้นะคะ ก็จะไหลๆให้ได้นิดหน่อยเท่านั้นนะจ๊ะ อาจจะไม่ไม่ได้ทุกคนเนาะ ก็คือดูในคลิปเอาก่อนละกันนะ สิบห้า เซตนะคะ ไม้ด่างไม้ป้ายติดให้ทุกเซตนะคะ คุ้มมากๆ เฉลี่ยตกต้นละแค่ เจ็ดสิบห้า บาท นะคะ บางต้นมูลค่าเกินตัวอยู่แล้ว ส่งฟรีด้วย มีปลายทางให้ด้วยนะคะ หนึ่งเซตได้ไม้หกนิ้วทั้งหมด สองต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีคุ้มมากนะคะ ถูกใจเซตไหนก็โทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ นิสาพรบอนสียินดีให้บริการ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ใครสะดวกทักไลน์ทักได้เลย แอดด้วยเบอร์นี้นะคะ ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้เลยนะคะ ส่วนใครไม่สะดวกเล่นไลน์ก็ยกหูโทรศัพท์ โทรสั่งซื้อกับแม่ค้าได้ แจ้งความประสงค์เลยว่าอยากได้เซตไหน สะดวกโอนหรือปลายทางนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะได้ทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้าสรุปยอดแล้วก็แจ้งรอบส่งให้นะคะ ลูกค้าจะได้หน้าไม้อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ รับเซตไหนได้เซตนั้นแม่ค้าไม่จัดเพิ่มนะคะ ไม่ได้จัดซ้ำเพิ่มแบบเอาอย่างเซตที่สองอีกมีไหมอย่างเงี้ยไม่ได้จัดเพิ่มนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าในคลิปหมดแล้วลูกค้าบังเอิญอยากได้จริงๆไม่ทันจริงๆแม่ค้าจัดให้โดยที่ลูกค้าเลือกไม่ได้ แต่ถ้าใครทันในคลิปเลือกในเซตเซตในคลิปได้เลยนะคะ แม่ค้าทำคลิปให้แล้วลูกค้า นะคะ พิจารณาหน้าไม้จากในคลิปเลย แม่ค้าไม่ค่อยสะดวกส่งรูปให้ดูทีละรูปนะคะ บอกกันตรงนี้เลยนะคะ ขอคนรับได้เลย เพราะว่าแม่ค้ามีงานที่ต้องทำหลายสิ่งจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราอัดคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าประจำที่ซื้อกันประจำจริงๆจะทราบดีว่าแม่ค้านะให้ตามในคลิปตรงปกในคลิปอยู่แล้ว ถ้าต้นในคลิปหมดแม่ค้าก็จะ เอาอีกต้นหนึ่งให้นะคะ ซึ่งมันก็หน้าไม้สวยงามอ่ะ ก็คือไว้ใจกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวจะเอาขี้เหร่ให้ ก็คือเอา เอาเป็นว่าแม่ค้าไม่สะดวกส่งรูปจริงๆ ถ้าใครเป็นสายที่แบบ ขอดูรูปหน่อยมีต้นนี้ไหมส่งรูปให้ดูหน่อยต้นนี้ไหมส่งรูปให้ดูหน่อย ถ้าอันนี้แม่ค้าขออนุญาตจริงๆ ไม่สะดวกส่งรูปจริงๆนะคะ แจ้งกันไว้ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าใครสะดวกโอเคเนี่ยพิจารณาหน้าไม้จากในคลิปรับตามนี้ลูกค้าก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ แม่ค้าทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ สนใจเซตไหนก็ไปตามนั้นเลยราคาถูกมาก เซตละหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ มีปลายทางให้ด้วยนะจ๊ะ ใบก้ามปูช่วงนี้รอหน่อย รอก่อนฝนยังไม่เบานะคะ ฝนยังไม่ค่อยเบาแม่ค้ากลัวน้ำท่วม แล้วใบก้ามปูช่วงนี้มันเปียกตลอดเวลาลูกค้ามันโดนน้ำฝน มันไม่ค่อยจะ ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยดี เดี๋ยวให้ฝนทิ้งช่วงสักหน่อย พอให้ได้ผึ่งได้ตากให้มันแบบ แบบว่า ได้ที่สักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงมีมาแบ่งปันให้แน่นอน รอกันหน่อยนะ ใบก้ามปูนะคะ อ่า มาดูไม้ กันได้เลย เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งให้เป็นฤาษีตาไฟ นะคะ ฤาษีตาไฟก็คุ้มแล้วลูกค้า กับไผ่สีสุก นะคะ ไผ่สีสุกกับฤาษีตาไฟนะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่ง เซตละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ย้ำอีกครั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี รับสองเซตก็คือสามร้อย รับสามเซตก็สี่ร้อยห้าสิบนะคะ จัดส่งให้รวมกันได้ รวมกันในกล่องเดียวได้นะคะ ถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จ้ะ นะคะ มีปลายทางให้จัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ เซตที่สองให้เป็นดาราประกายแสงนะคะ เปิดหน้ามาแล้วสวยๆหนึ่งต้น อึ่งสยามจ้ะอีกหนึ่งต้นนะคะ เซตที่สามจะให้เป็น อันนี้เป็นทองสยามนะคะ ติดด่างมาแล้ว ทองสยามหนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นไอยเรศนะคะ อีกหนึ่งต้น ฟอร์มสวยชั้นฟอร์มดี ไม้อยู่ไซส์กระถางหกนิ้วทั้งหมดนะจ๊ะ หกนิ้วทั้งหมด หนึ่งเซตได้สองต้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ มีปลายทาง มีป้ายชื่อบอนเขียนไปให้ด้วยปากกากันน้ำอย่างดี เวลารับแล้วแกะวัสดุอุปกรณ์อะไรเสร็จหมดแล้วก็เอาป้ายปักที่กระถางได้เลยนะคะ จะได้ไม่ ไม่ต้องกลัวหลงลืมชื่อเนาะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามจ้ะ ถัดมาเซตที่สี่นะคะ เป็นอึ่งสยามหนึ่งต้นแล้วก็กาคาบพริกอีกหนึ่งต้นนะคะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่จ้ะ เซตที่ห้าค่ะ ไปเป็นไผ่สีสุกนะคะ มีหน่อด้วยนะหนึ่งต้น สีคุณปลื้มอีกหนึ่งต้นจ้ะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้า คุ้ม คุ้มทุกเซต นะ คุ้มทุกเซตนะคะ บอกเลยว่าคุ้มทุกเซตนะจ๊ะ สวยทุกเซต คัดมาให้แบบว่า เออ อยากเก็บได้เก็บเลยอะลูกค้านะคะ ราคานี้ย่อมเยามากนะคะ ต่อมาเซตที่หกนะคะ ให้เป็นสีกาญจนานะคะ ตัวนี้เจนสอง สีกาญจนาก็คุ้มแล้วลูกค้า นกน้อยนำโชคอีกหนึ่งต้นนะคะ ถัดมาตรงนี้เซตที่เจ็ดค่ะ ให้เป็นจันเจ้าเอ๋ยนะคะ หนึ่งต้นติดด่างแล้ว แล้วก็ดาราประกายแสงอีกหนึ่งต้น สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดค่ะ เซตที่แปดให้เป็นกาคาบพริกนะหนึ่งต้น อันนี้เป็นเก้าแต้ม เก้าแต้มติดด่างมาแล้วนะคะ มีเชื้อด่างนะ แต่ยังไม่เห็นป้ายแดง ก็อาจจะมีด่างบ้างหลุดบ้างนะคะ ไปเลี้ยงลุ้นต่อเอานะคะ คุ้มค่าอยู่แล้ว ได้กาคาบพริกไปก็คุ้มแล้วสำหรับเซตนี้นะจ๊ะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดค่ะ ถัดมาเซตที่เก้าให้เป็นนางพลิ้วนะคะ นางพลิ้วหนึ่งต้น แล้วก็เป็นแม่ฟ้าหลวงอีกหนึ่งต้นนะคะสองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้า ถัดมาตรงนี้เป็นชายชลนะคะ มีสองต้นในกระถางป้ายแดงแบบนี้เลยให้ไปในเซตนะจ๊ะ นกน้อยนำโชคค่ะ หนึ่งกระถาง สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบจ้า เซตที่สิบเอ็ดนะคะ ให้กระบองท้าวเวสสุวรรณไปเลยหนึ่งต้นนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็เป็นพระยาดำรงราชานุภาพอีกหนึ่งต้น สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเอ็ดนะคะถูกใจเซตไหนโทรหาทักไลน์หาแม่ค้าได้เลยเนอะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ นิสาพรบอนสี ยินดีให้บริการ ใครสะดวกคุยไลน์ทักได้เลย ใครไม่สะดวกไลน์สั่งซื้อกันทางโทรศัพท์ได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ นะ ได้ทุกช่องทาง หรือถ้าใครเล่นแต่ Facebook ก็ทักไปที่เพจได้ เพจชื่อเพจสวนนิสาพรบอนสีนะคะ แม่ค้าขายมานานนะคะนานมากแล้วนะคะ สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะ รับประกันมาตรฐาน แม่ค้ายังคงมาตรฐานในการแพ็คให้ลูกค้าอย่างดี ไม่ว่าไม้จะราคา ราคาไหนหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แพ็คให้มาตรฐานเดียวกันนะคะ อันนี้ไม้อยู่ในไซส์กระถาง หก นิ้วทุกต้น ก็แพ็คให้มาตรฐานเดียวกัน ถึงจะเป็นโปรโมชั่นส่งฟรีก็เถอะ ไม่ลด ไม่เคยลดต้นทุนในการ packing นะคะ มีแต่แบบว่า อยากให้ไม้ถึงลูกค้าให้มันแข็งแรงที่สุดกระดงกระดาษนี่คืออย่างหนาอย่างแข็งนะคะแพ็คให้อย่างดีทุกต้นจริงๆนะคะลูกค้าก็จะประทับใจนะคะลูกค้าประจำจะทราบดีเขาก็จะสั่งแบบว่า เชื่อใจในการแพ็คกันแล้วเนาะแต่จะมีลูกค้าใหม่บางท่านที่บังเอิญไปเจอไปเจอเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อนแล้วก็จะระแวงนะคะเพราะฉะนั้นลองเปิดใจให้แม่ค้าได้นะคะเลือกซื้อไม้เซตแบบนี้ได้เลยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองลูกค้า นะคะซื้อซื้อซื้อกินหมูกระทะหมดเยอะกว่าอันนี้อีกนะจ๊ะนะบุฟเฟ่หัวหนึ่งสองเก้าเก้า สามเก้าเก้านะคะยังแพงกว่าบอนสีเลยเพราะฉะนั้นลองเปิดใจกันได้ไม่ต้องกลัวถ้าเราตั้งกำแพงว่ากลัวไม้ไม่ดีแล้วเราจะไม่ได้ไม้สวยนะคะอย่างที่บอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบถ้าเจอประสบการณ์ไม่ดีมาไม่ใช่ทุกๆที่จะเป็นแบบนั้นนะคะลองเปิดใจดูนะคะแม่ค้าแพ็คให้อย่างดีจริงๆงานส่งให้ทั้งกระถางด้วยไม่ได้ล้างรากหรือห่อตุ้มใดๆนะคะไปหนักๆทั้งอย่างนี้เลยนะคะโปรโมชั่นก็คือส่งฟรีให้อีกนะคะมีแต่แบบว่าของน้ำหนักมากขึ้น มันก็จะค่าส่งแพงขึ้นใช่ไหมและยิ่งส่งแบบ อี เอ็ม เอส ให้ด้วยใครเคยส่ง อี เอ็ม เอส จะทราบดีว่าสตาร์ทค่าส่งไปรษณีย์ไทยส่งของ อี เอ็ม เอส อ่ะหกสิบเจ็ดบาทแล้วไม่ว่าของจะแบบน้ำหนักแค่สองขีดสามขีดสตาร์ทหกสิบเจ็ดแล้วถ้าน้ำหนักมากขึ้นไปอีกก็แพงขึ้นไปอีก นะคะอันนี้แม่ค้าจัดโปรโมชั่นนี้ให้แล้วรับประกันว่าคุ้มค่าแล้วก็สวยงามทุกเซตนะคะสนใจ โทรหรือทักไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด และย้ำอีกครั้งว่าพิจารณาหน้าไม้จากในคลิปได้เลยได้หน้าไม้ตามในคลิปนะคะเซตไหนก็คือเซตนั้นแม่ค้าไม่สะดวกถ่ายรูปส่งให้นะจ๊ะเพราะถ่ายคลิปลงเสร็จแล้วอะรอรับออเดอร์ โทรศัพท์เข้ามาไลน์เข้ามาเราได้ยินเสียงเราก็รับออเดอร์แต่ก็ทำอย่างอื่นอยู่ด้วยนะคะพอถ่ายคลิปตรงนี้เสร็จแม่ค้าจะไม่ได้อยู่กับบอนสีแล้วจะไม่สามารถมาถ่ายรูปให้ลูกค้าดูได้นะคะอันนี้แจ้งแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะจะได้เข้าใจตรงกันนะอันนี้เซตที่สิบสองให้เป็นเจ้าสาวหนึ่งต้นและนาราทัศน์อีกหนึ่งต้นสองต้นนี้อยู่ในเซตที่สิบสองนะคะถัดมาสิบสามเอาเป็นอสงไขยไปเลยหนึ่งต้นกับสีเลิกงามจ้ะสองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสามเซตสิบสี่ชายชนไปจ้ะป้ายแดงมาแล้วหนึ่งต้นเศรษฐีเรือทองนะคะติดด่างมาแล้วด้วยสองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสี่และเซตที่สิบห้าเซตสุดท้ายนะคะให้เป็นพรหมฤาษีนะคะแล้วก็เทวีสุริยาติดด่างติดป้ายกันมาแล้วพรหมฤาษีก้านแดงแป๊ดๆมาเลยนะจ๊ะสองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบห้าค่ะ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ อ่าเลือกดูลูกค้าอ่าเลือกดูได้เลยนะจ๊ะว่าถูกใจเซตไหน ก็อย่างที่บอกโทรหาแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทรขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอตรงนี้ ตลอดเวลาแล้วก็สังเกตวันที่นะคะแม่ค้าก็มีลงไม้เซตอยู่หลายคลิปเผื่อบังเอิญคลิปเก่ามันมาเด้งขึ้นมาเนาะดูเป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ถูกใจเซตไหนทักไลน์หรือโทรหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จัดส่งให้รอบวันจันทร์นะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส จัดส่งของวันจันทร์ของถึงลูกค้าประมาณอังคารพุธจ้า ค่ะสำหรับวันนี้มีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ